ไปเดินเล่นดีกว่า ลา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 
เฮ้ยลักกี้นี่นะ ทำไมไม่ไปทำงานฮะมาเดินเล่นได้ยังไงฮีให้ไปซักผ้าถูบ้านกลับไปทำงานเลยนะอย่ามาเดินเล่นอีกไปเลย
ทำไงดีอะไม่อยากไปซักผ้าเลยไม่อยากไปล้างจานไม่อยากไปกวาดพื้น นี่ออกแล้ว นี่ไงเรามีสติ๊กเกอร์เลิกเป็น เอาสติ๊กเกอร์เนี่ยไปแปะเฮียเลยจะได้เลิกเป็นคนรวยจะได้ไม่ต้องสั่งงานเรานี่ นี่ก็เฮีย แปะเลย
รีบกลับไปทำงานเลยอย่ามาเดินเล่นนะ เลิกเป็นคนรวยแล้วเฮ้ยให้ลักกี้เป็นไปเลยไม่เป็นแล้วคนรวยเอ้า ลักกี้ไม่ต้องทำงานแล้วจะไปทำอะไรก็ไปทำไป
เย้เฮียเลิกเป็นคนรวยแล้วจะเป็นคนรวยแทน มีตังค์เยอะแล้วเอาตังค์ไปซื้อขนมดีกว่า เย้เราเป็นคนรวยแล้วมีตังค์เยอะไปซื้อขนมเซเว่นดีกว่าเย้ ขนมอร่อยเลย หมดแล้วทิ้งไปตรงนี้ดีกว่า ไปดีกว่า
โอ้ยขยะเยอะจริงๆเลยกวาดจนเมื่อยหมดแล้วเนี่ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้หนู กินขนมแล้วก็ทิ้งลงถังขยะสิจะไปทิ้งลงพื้นทำไม
ไม่ก็หนูจะทิ้งขยะอย่างเงี้ยทำไม
ไปเก็บเลยนะ
ได้งั้นเจอนี่สติ๊กเกอร์เลิกเป็นแปะให้เลิกเป็นภารโรงไปเลยได้ นี่นี่ไงนี่นี่
ไปเป็นแล้วภารโรงไม่กวาดพื้นไม่เก็บขยะแล้วเอาไม้กวาดกับที่ตักทิ้งไว้นี่แหละแบะแบะแบะทิ้งไว้นี่แหละ นี่เลย ไปแล้วไม่เป็นแล้วภารโรงอยากจะทิ้งขยะตรงไหนทิ้งไปเลยไปแล้ว
เลิกเป็นภารโรงไปเลย เย้วันนี้สบายจังเลยมีของพิเศษใช้แล้วกลับบ้านดีกว่าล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 าเฮ้ยลักกี้ กลับบ้านมาช้าแล้วนะยายบอกกี่รอบแล้วว่าอยากกลับบ้านมาช้าแล้วนี่อะไรเนี่ยฮะไปเล่นที่ไหนมาทำไมถึงทะเลทลายอย่างนี้เป็นเด็กยังไงเนี่ยฮะบอกกี่รอบแล้วอบรมกี่รอบปากเปียกปากแฉะ เบื่อยายชอบบ่นตลอดเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวสติ๊กเกอร์เลิกเป็นเข้าไปจะได้เลิกเป็นยายเลิกบ่นหนูสักที แปะเลยนี่ นี่แหละเด็กที่มัน เลิกเป็นยายแล้วไม่ต้องมาบ่นแล้วไปดีกว่า เลิกเป็นยายแล้วทีนี้จะกลับบ้านกี่โมงก็ได้ หิวข้าวแล้วอ่ะ ยายหนูหิวข้าวแล้ว ใครเป็นยายจะไม่ได้เป็นยายจะไม่ได้มีร้านไปเลยแกเป็นใครเนี่ยไปเลยไปไปไป ไม่รู้จัก ทำไงดียายเลิกเป็นยายแล้วอ่ะ หิวข้าวอ่ะ ยายกลับมาเป็นยายเถอะเคยเป็นยายฉันไม่ได้มีร้าน หิวข้าวไปหาข้าวกินเองสิไม่ยุ่งอะไรเนี่ยไม่ฉันไม่ได้เป็นยาย